ข้างนอกดีกว่า เนาะ
อืมปิดพัดลมด้วยจะได้เอาไว้เปิดกลางคืน
ได้
พัดลมเรามีน้อยตัวสงสารมันเปิดทั้งวันทั้งคืน แม่บอกให้ไปเอาตัวหน่อยมาเปิดกลางคืนแต่ยังไม่เอามาเปิดเลยลูก
ตอนนี้ติดใจฉันคิดถึงใจเธอ
ลุงดิวก็เล่นเอง
เอออะไรอะไรที่เจ้าของไม่เล่นนะมันไม่ใช่เรื่องดีทั้งนั้นแหละ
เอ้ย มึงตายก็เรื่องของมึงไม่แม่นเรื่องของกู
ขอโทษ
น่ะที่รักตรวจหรือยังไปอาบน้ำไปจะได้ตรวจ
อืมเดี๋ยวไอ้หนักเลย
อืม
ก็เมื่อกี้บอกว่าผมจะไปอาบน้ำเธอก็บอกว่าผมจะไปก่อน
อ่ะบอกว่ารีบไปอาบจะได้มาช่วยเย็บ
อืมอืมอืม
ก็ผมจะเอาแบบนี้
เอาแบบนี้แหละเอาไงก็เอาแบบนี้แหละ
บัว
ทุกอย่างก็เอาใช่ไหมล่ะ
อ่า
ทุกอย่างก็เอาใช่ไหมล่ะ
เอาทุกอย่างอะไร
อืมทุกอย่างก็เอาใช่ไหม
เนี่ย เออเนี่ยอยู่ดีไอเฉย
น่ะไอ้น่ะ ไอ้ ตื่นมาไอเลยหญิง
ไม่ไอไม่มีไอไม่มีอะไรก่อนมากับตรวจมาแล้วไม่มีไม่ขึ้นแค่ขีดเดียว
เออ ขีดเดียวนี่แหละแต่มันไอนั่นน่ะไอหนัก
ก็กินยาแก้อักเสบ ยาแก้ไอหมดแล้วเหรอครั้งก่อนยังมียาแก้ไอมาอยู่เลย
ไม่ได้จัด ไม่ได้ไปซื้อจ้ะ แต่อยู่ตรงนี้
โอ้ชักกระเดียกเอาไอ
ทำดีต้องได้อะไร
ทำดีก็ได้ดีเหรอวะ
เอาทำไมล่ะ
อ้าว แม่ได้ดีจะให้ได้ไอนะ
คนทำไม่ดีอ่ะตายอยู่ ทำดีต้องได้ดี
ได้ดีไหม
ทำเลวต้องได้ดี ทำทุกอย่างต้องได้ดี นอกจากไม่ เจ้าไม่ได้
นี่ก็ต้องได้
อืมเสียง
มึงคิดดูเสียงยังไง
ยังไง ยังไงนี่
ตุ๊ด
ใครจะตก
เสียงคือแบบ โอ้วอตเลยแหละ
ที่ก็ไม่ได้
ขี้ก็ไม่ได้ มึงแข่งไม่เสร็จมึงกาสูไม่เสร็จ
กาบอกาบอกาบอ
เดเด
แหม่เดี๋ยวดีมีแรงตดไหมน่ะ
ที่จะทำไมนะ
มีแรงตดหรือเปล่า เสียงกูไม่สูกูสูกินไหม มีดมทุกวัน
นี่ดูแม่
เมื่อวานเหม็นดมดิ
วันมีแต่ตดน่ะ
มันหนูมันอัพเลเวลก็หนูมา
มามึงเดี๋ยวกูเดี๋ยว
อ้าวอ้าว
มาแข่งกับกูเลย
การเอฟ
เออเจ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 อ
ไปอัพเลเวลมาเว้ย
แหม
ไม่แข่งเสียงแข่งกิน
โอ้ย
เอ๊ะกับคำพูดนี่หวะ
แหมมึงหาคำพูดกันลงดี แก
ก็พูด
จะรู้อะไรเอฟวิวมันเป็นไงอะ
ก็พูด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 
ปวดแข็ง
อย่าสรรหากอบเด้อ กอบพูดอะ
แข่งดิก็แข่งดิก็แข่ง
เออกับบ้านกูนี่แหละ
ไปเล้ามาแม่
โอ้เล่นเกี่ยมอยู่เนาะ
เตรียมละได้แล้ว
เอาเลยเป็นคำหยาบ
จะได้เย็บเลยเนี่ย
ก็พังดิก็พังดิ ประเดี๋ยวไปดูหนึ่งไหมคะเปล่า หนูลงมอสแบบพอดีเลย
เล่นตานี่จบก่อน
แหมการเอฟเวล
โอ้ย
ใครจะไปโม้อ่ะ
คนดูอ่ะมันนั่น มันดูเว้ยมันก็พิมพ์คอมเมนต์ มันก็ก็แล้วแต่ขอให้ติดต พอ ยัง
Need equipment.
ต้องบินมาด็อกเตอร์เฮลิคอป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 เตอร์ เออ เออ เออสามเรือเก่าอ่ะ
ที่รักเอาสบู่สีส้มล้างหน้าไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อให้
ได้
ก็ได้ยินแล้วเมื่อกี้ว่าจะเอามา ที่ห้องไม่มีเหรอ ฮะ
อะไรนะ
ที่ห้องไม่มีเหรอสบู่ล้างหน้า
มี
เออเราไปโลตัสแล้วทำไมไม่ซื้อ
อะไรนะ
แล้วตอนไปโลตัสทำไมไม่ซื้อ
ก็ไม่รู้ว่าที่เราซื้อแล้ว
เฮ้ยกูเจอแล้ว
เอฟกลับบ้านโคราชนี่เอฟ
เออ
ยังไม่มาหาอยู่ ปกติที่ต้องมา
กลับไปโคราชหาแม่ไปได้
ขอโทษ
โอ้ยายได้ยินเสียงเมื่อกี้เลย ว่าพี่ด้วย นี่ฟังเพลงนี่ เพลงจะถึงฟัง ฟังไหม กวางจะถึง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 กวาง
ตายยัง ที่แล้วแม่พาหมานกูกันเนี่ย
ย่าสีเราให้ขวาใช่ไหมล่ะ
อะไร
ให้ขวาเนี่ย
จักก็พูดอะไรพูดไหม
บราซิลเนี่ย ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเออ